สวัสดีชาว TikTok ทั้งหลาย คือคือเรื่องนี้ใจจริงก็อยากจะพูดมานานแล้ว เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านก็ถามว่าเป็นสัญชาติอะไร เกิดที่ไหนอะไรเป็นยังไง คือวาวาร่าเป็นคนรัสเซียโดยกำเนิด แต่แต่ใจใจเป็นคนไทยค่ะ คือคือย้ายมาตั้งแต่เด็กๆโตที่ไทยมีวัฒนธรรมไทยอยู่กับคนไทยรอบข้างคือมีคือคนไทยเพื่อนก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือ เอ่อ ไปไปศึกษามาค่อนข้างเยอะ แล้วสัญชาติไทยเป็นสัญชาติที่ขอ ยากมาก ยากถึงแบบยากไม่มีขีดจำกัด เพราะหนึ่งมันเป็นสัญชาติที่คุณภาพ ประเทศไทยไม่ได้กระจายให้สัญชาติคนนู้นคนนี้ แล้วสัญชาติไทยเป็นอะไรที่มีคุณค่ามาก เป็นอะไรที่ขอยากมีคุณค่า แล้วเอ่อปีนี้หวังว่าจะไปไม่ใช่หวังว่า ปีนี้จะไป ศึกษาเพิ่มเติมจะไปที่เอ่อกระทรวงเพื่อสอบถามว่าต้องใช้ อะไรบ้างในการขอสัญชาติ เพราะว่ากฎเกณฑ์มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก โควต้าน้อยมาก แล้วต้องเข้าเกณฑ์จริง ๆ ถึงจะได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ ที่ ได้เลยไม่ใช่ แล้วใจจริงอะอยากได้สัญชาติไทยมากกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วคนไทยคนไทยคือคนที่โชคดีมาก โชคดีมากๆ เกิดมาแล้วมีสัญชาติไทย ไม่ว่าใครจะพูดอะไรคือประเทศไทยคือ number one อยู่ดี เนาะ ใช่ มันใช่แหละ <laughs> ไม่ต้องเถียง แล้วอะไรอีกอะเออ สัญชาติไทยก็เอออืมมันมีหลายหลายเกณฑ์หลายอย่างใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะไปศึกษาแล้วจะยื่นก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่าน หวังว่าจะได้ก็ <laughs> สาธุ อืม ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ ทำดีได้ดีค่ะ เชื่อมั่นแบบนั้นมาตลอด บ๊ายบาย ขอบคุณนะ เพิ่มเติมขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ขออนุญาตตอบแทนทุกๆไลน์ที่ถามมา ขอบคุณค่ะ